เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันในสังคมไทยอยู่ในสภาวะอัตราการเกิดต่ำ และประกอบด้วยอยู่ในสังคมที่สูงวัยทำให้เรานั้นขาดวัยแรงงานซึ่งเราพูดกันแบบนี้มาโดยตลอดแต่ยังขาดแนวทางที่ชัดเจนว่าเราจะเอายังไงกันแต่ละช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยเรียนวัยทำงานหรือสูงวัยณปัจจุบันประเทศไทยกำลังเกิดวิกฤตในทุกๆช่วงวัยครับ ท่านประธานครับคณะกรรมาธิการได้ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้พิจารณากันในชั้นคณะกรรมาธิการและได้มีมติในการตั้งคณะทำงานขึ้นเพื่อศึกษานโยบายเด็กปฐมวัยอย่างเป็นระบบเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนื่องจากว่า เรามีข้อมูลจาก องค์กรยูนิเซฟบอกว่าการลงทุนในเด็กควรจะลงทุนอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ท่านเพื่อนสมาชิกทุกท่านทราบหรือไม่ว่าณปัจจุบันการลงทุนในเด็กขณะนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ของประเทศและ ถ้าเกิดตัดเงินหกร้อยบาทที่ยังไม่ถ้วนหน้าณปัจจุบันเนี้ยออกไปเราจะเหลือเงินลงทุนในเด็กอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆชี้ให้เห็นอะไรครับ ชี้ให้เห็นว่าเราขาดความจริงใจและจริงจังในการลงทุนในประชากรวัยแรกเริ่มของพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นก็คือเด็กเล็ก เราก็ไปดูครับว่าในรายละเอียดของนโยบายเด็กเล็กต่างๆนั้นมีอะไรบ้างขาดตกบกพร่องในส่วนไหนและควรที่จะเพิ่มเติมเรื่องใดเข้าไปบ้าง มันมีปัญหาอยู่ในหลายๆภาคส่วนครับท่านประธานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ ว่าตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์นั้นรัฐเข้าไปช่วยเหลือดูแลอย่างไร หลังจากคลอดแล้วคลอดออกมาแล้วมีปัญหาอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝากเลี้ยงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งมีความพัฒนาอย่างเดียวก็คือชื่อศูนย์อย่างอื่นไม่พัฒนาเลยเราก็ไปดูว่าถ้าจะยกระดับให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สามารถพัฒนาเด็กเล็กได้อย่างสมบูรณ์แบบนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ท่านประธานครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ในช่วงเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมา เราบอกว่าภาครัฐและเอกชนไปส่งเสริมและรณรงค์ให้มีห้องให้นมบุตรเนื่องจากว่าเรากังวลว่าคุณแม่ในวัยทำงานนั้นไม่สามารถให้นมบุตรได้หรือมีปัญหาหากมีบุตรหลานก็ จะไม่อยากมีบุตรไม่อยาก ที่จะ มีบุตรเป็นของตนเองหรือเกิดปัญหาต่างๆเราก็เลยไปส่งเสริมเรื่องของห้องให้นมบุตร ในปัจจุบันนี่สภาเราก็มีครับเอกชนเราก็มีครับหลายๆที่แต่มันเกิดปัญหาต่อมาที่คณะกรรมาธิการว่า ห้องให้นมบุตรเสร็จแล้ว แล้วจะเอานมไปให้บุตรอย่างไร ในเมื่อวัยแรงงานทำงานอยู่ในจังหวัดอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองฉะเชิงเทราปราจีนบุรีหรือกรุงเทพมหานคร แต่น้องๆหนูๆที่ต้องเกิดออกมานั้นเนี่ยไปฝากไว้ใน ให้บุพการีนั้นช่วยเลี้ยงดูปู่ย่าตายายนั้นช่วยเลี้ยงดูอยู่ในหลายจังหวัดในภาคใต้หลายจังหวัดในภาคอีสานหลายจังหวัดในภาคเหนือ แล้วห้องให้นมบุตรจะตอบโจทย์ได้อย่างไร เราก็เลยมีโครงการเรื่องของการส่งนมแม่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งคณะกรรมาธิการก็ได้เล็งเห็นถึงโครงการของกรมอนามัยเองและก็ข้อเสนอแนะจากทางองค์กร ยูนิเซฟที่บอกว่าต้องช่วยกันสนับสนุนเรื่องของนมแม่ที่จะต้องให้แก่ บุตรวัยแรกเริ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเล็งเห็นถึงโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอของคณะกรรมาธิการในรายละเอียดของรายงานฉบับนี้ อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งท่านสมาชิกในคณะกรรมาธิการท่านสสการตั้งปองจากจังหวัดตรังเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนั่นก็คือว่า เด็กเล็ก ที่เกิดมาแล้วเนี่ย พ่อแม่ที่มีรายได้ไม่เพียงพอเนี่ย ก็ต้องการที่อยากจะได้ของที่มันเสริมสร้างพัฒนาการเดี๋ยวท่านสสการจะมาลงรายละเอียดในเรื่องนี้เพราะท่านตามติด อย่างใกล้ชิดว่าต่อไปถ้าจะมีนโยบายนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรและนโยบายนี้ เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วครับท่านประธานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีการยกเลิกโครงการนี้ไปและก็ไม่เกิดขึ้นอีก และก็มีการเริ่มต้นแต่ไม่ยั่งยืนนั่นก็คืออันนี้กล่าวชื่นชมก็คือทางพรรคเพื่อไทยก็ได้ทำเป็นโครงการทดลองซึ่งเราก็อยากจะให้เป็นโครงการที่ยั่งยืนและต่อยอดท่านสสการก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ การเลี้ยง ซึ่งการเลี้ยงดูบุตรในขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างมากท่านประธาน วันนี้ นอกจากเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาทำงานในจังหวัดอุตสาหกรรมและก็ต้องฝากเลี้ยงดูแล้วที่สามารถเลี้ยงดูได้ ก็มีปัญหาท่านประธาน เรามีข้อมูลจากการลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการว่าคุณภาพ ของนมที่ผู้ปกครองแต่ละคนนั้นให้กับบุตรหลานหรือประชากรใหม่ของประเทศไทยนั้นเนี่ยมันไม่มีคุณภาพ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณแม่ที่สามารถปั๊มนมไว้ให้กับบุตรหลานของท่านในช่วงที่ท่านไปทำงานนั้นเนี่ย สิ่งเดียวที่ท่านสามารถเก็บได้ก็คือ ตู้เย็นที่บ้าน และก็ต้องเก็บไว้ในช่องฟิตซึ่ง มันก็เป็นช่องฟิตที่ขนาดประมาณสามสิบเซนซึ่งก็ต้องแบ่งกับหมูสามชั้นมื้อเย็นของครอบครัวเหมือนกัน มันก็ขาดคุณภาพ ที่จะไปเสริมสร้างพัฒนาการได้อย่างสมวัย มันก็ขาดซึ่งองค์ประกอบต่างๆที่อยากจะมาช่วยเหลือผลักดัน ให้เด็กที่เกิดใหม่ซึ่งเป็นประชากรใหม่ของประเทศไทยนั้นได้เติบโตอย่างสมบูรณ์สมวัยอย่างมีคุณภาพและ สามารถยกระดับคุณภาพของครอบครัวไทยได้ จึงเป็นข้อสรุปทั้งหมดทั้งมวลหลายๆอย่างเดี๋ยวทางเพื่อนสมาชิกในคณะกรรมาธิการและคณะทำงานที่นำโดยท่านอาจารย์สุนีจะนำเสนอต่อเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรายละเอียดแต่เก้าข้อที่เราได้นำเสนอในวันนี้คือข้อที่หนึ่ง เงินสวัสดิการถ้วนหน้าให้กับหญิงตั้งครรภ์ตั้งแต่เดือนที่ห้าถึงเดือนที่เก้าเดือนละ สามพัน บาทนี่คือสิ่งที่เราอยากเสนอและเพียงพอและสามารถตอบโจทย์ต่อปัญหาเหล่านี้ได้ ข้อที่สองยกระดับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบแบบถ้วนหน้า ข้อที่สามส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรโดยการลาเพื่อดูแลบุตรตั้งแต่คุณแม่หนึ่งร้อยแปดสิบวันและคุณพ่อผู้ทำหน้าที่บิดาอีกสามสิบวัน ข้อที่สี่ส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ดูแล ข้อที่ห้าให้บริการเข้าถึง ในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีคุณภาพและตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชน ข้อที่หกจัดสรรหนังสือที่สมบูรณ์เข้ากับการพัฒนาการของเด็กปฐมวัยให้กับเด็กปฐมวัยอย่างถ้วนหน้า ข้อที่เจ็ดป้องกันและส่งเสริมและสนับสนุนการเลี้ยงดูบุตรด้วยนมแม่อย่างจริงจัง ข้อที่แปดการสนับสนุนกล่องของขวัญแรกเกิดหรือ Baby Box ให้กับทุกครอบครัวที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย ข้อที่เก้าการส่งเสริมในทุกรูปแบบให้กับผู้ที่ต้องการมีบุตร นี่คือเก้าข้อเสนอของคณะกรรมาธิการในวันนี้และเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านจะลงรายละเอียดเพื่อให้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนั้นเห็นชอบและเราจะนำเสนอข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปยัง ฝ่ายบริหารต่อไปเพื่อเร่งรัดพัฒนาให้ประเทศไทยนั้นยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กปฐมวัยของประเทศไทยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ